ผมมาอยู่กับอาจารย์เอกอีกแล้วนะครับ ไปตกปลากันที่
คลองคูมอนที่เขาเจอจระเข้ตัวใหญ่นี่เดี๋ยวผมจะเป็นไก่ทอง
เดี๋ยวกูเป็นชาละวันให้ ถ้าไม่มีเคเดี๋ยวกูเป็นชาละวันประสบการณ์ในชีวิต
นี่แหละไม่มีคายักอย่างใครเขา
เออ ไม่มีคายัก อุ้ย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 ไปลงตรงไหนวะ เฮ้ย เหมือนมีตัวตามมันอ่ะ ใช่ป่าวะ เฮียแล้วฝนลงกลางคลองเลยยีผายแล้ว ประสบภัยของจริง
ล่มก็ไม่ได้มา
คลิปนี้นี่แม่งทรหดจริงๆว่ะ
เต็มลำอ่ะเรารู้ว่ากี่ตัวเต็มลำ
ทำยังไงเนี่ย
คำเตือน คลิปนี้เป็นเหตุการณ์จริง อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่าศูนย์ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ
ว่า
กูอยู่ร้านมึงแล้วเนี่ย
เอาดี
เออ เนี่ย อยู่ร้านมึงแล้วเนี่ย
ร้านเปิดป่ะ
ร้านยังไม่เปิดเลย เออ ตอนนี้พนักงานมึงเขาเดินมาถามกูอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ
ออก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 เออรอแป๊บนึง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาอยู่กับอาจารย์เอกอีกแล้วนะครับ เราก็จะไปตกปลากันที่คลองชื่อคลองเต็มชื่อว่าคลองแล้วเอก
คลองคูมอน
คลองคูมอนเนาะ เออ ไม่ใช่คูมอนใช่ไหม
คูมอนคูมอน
คูมอนนะ เป็นคลองที่พี่ jackie ไปลงมานะครับ เป็นของคลองนี่โคตรเดือดเลยนะเอกนะ
เออ
พอเห็นคลิปแล้วแม่งแบบเสี้ยนว่ะ
บอกหมาอย่างนี้ก็บันเทิงเลย
เออ ขอบคุณนะครับที่บอกหมายพวกผม นี่เอาเรือมาในหลังบ้านจากเมื่อกี้ที่ดูนะครับ บ้านน้าของเอกนะ เดี๋ยวก็ ไปดูคลองกันว่าวันนี้น้ำจะดีหรือเปล่า วันก่อนนี่ฝนตกด้วย
จะวานเลยแหละน่าจะฝุ่นก็ไม่รู้
บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนิดหน่อย จะต้องรอลุ้นเอานะครับทุกคน นี่คลองนี้เป็นคลองที่
ที่เขาเจอจระเข้ตัวใหญ่
ใช่ ใครได้ดูข่าวก็ น่ากลัวมาก เดี๋ยววันนี้เอกจะตกจระเข้เอามาหั่นกินด้วยนะ
วันนี้ผมจะเป็นไก่ทอง
เป็นไก่ทอดเดี๋ยวกูเป็นชาละวันให้ ถ้าไม่มีเคเดี๋ยวกูเป็นชาละวัน
กินบ้องตันว่ะ
เอ้ย
ตรงไหนคือท่าน้ำวะ
นั่นน่ะสิ มาตามหมายคนดังนะครับ แต่หาที่ลงไม่เจอ ไม่รู้ลงตรงไหนด้วยทุกคน เลยแวะซื้อขนม เอ้ยไม่ใช่ขนม อาหารนะ พวกยำพวกอะไรอย่างงี้ เอ้ยฝั่งนี้เปิดไม่ได้หรอ
หาหน้างาน
อืม
หน้างานทั้งนั้นเลย
อืม
เมื่อกี้น่าถามเจมีกระติกป่ะ
เจ๊ว่าเจ๊ว่ามีไหม
เฮ้ยก็ใส่ได้เนี่ยโฟมอ่ะใส่น้ำแข็งได้
วันนี้อากาศแบบร้อนจริงๆนะทุกคน
อบ แต่ฝนจะตกอ่ะ
เนี่ยท้องฟ้าก็เหมือนฝนจะตกเนาะเอกเนาะ
อื
มามืดเลยอ่ะเป็นก้อนเลยตอนนี้ต้องหาทางลงก่อน ก่อนที่เราจะลงเราก็เติมเสบียงครับเข้าร่างกายให้เรามีความพร้อมที่จะล่าปลาชะโดตัวใหญ่สัก
ถามพระดิลง
สิบโล
ไหนได้มั่งว่าไม่ใช่ทางเนี้ย
ไม่ใช่ปะ
ไม่ใช่เลย อ๋อทบมันอยู่ตรงนี้เอง
สุดท้ายก็หาทางลงเจอแล้วครับทุกคนสนุกแน่งานนี้บันเทิงจัดเลยนี่เอกกำลังถอยรถมานะมาเลยยาวๆเลยก่อนที่เราจะไปลงคลองก็นี่
เฮียจะสิบโมงยังไม่ได้ลงเลย
<laughs> คอหมูย่าง กับ ยำไข่เยี่ยวม้านะข้าวเหนียวสองอัน อืม อืม อร่อยว่ะเอก
อืม
ร้านนี้โคตรอร่อยข้าวเหนียวร้อนๆเลย
กิน อยู่มองกินแทบทุกวันอ่ะร้านเขา
อืมอร่อยจริง
ตกเย็นมาเอาแล้ว
นี่นะจ๊ะโอ้โห สุดยอดอยู่ของเอกมีแล้วหอยแครงตำปูปลาร้า
อืม
น้ำปูดำเหรอ
ยำปูดำ ไอ้เหี้ยพี่ต้องผักในยำสัตว์หญ้าติดมือกูตั้งแต่เมื่อไหร่เลย
เอ้ย แดกยาเข้าไปแล้ว อร่อยนี่มึงเป็นคนนะเอก อร่อยจริงอ่ะ
นี่ไงไอ้สัตว์
เข้าไปข้างใน
กูก็คิดว่าผักชี
ธรรมชาติไงธรรมชาติ ธรรมชาติเล่นงานพวกกูแล้วเฮีย อืมกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวลงเรือเลยดีกว่าคน ประสบการณ์ในชีวิต ค่อยๆไหลลงมา
นี่แหละไม่มีคายักอย่างใครเขา
เออไม่มีคายัก มีแต่คาคลองนี่แหละ
ตึงไว้ ไม่ต้องมีคายักก็มีที่เสียบเว้ย
นี่เป็นไงที่เสียบเบ็ดของผมแค่หย่อนลงมาอย่างนี้แย่รู เฮ้ยเฟี้ยวอะ
เฟี้ยว
นี่จ้ามาแล้วนะทุกคนเซียนเอกพายเรืออยู่เป็นไตเป็นไต สายฟู่เหรอ
เอออาจจะว่ะ
อ่ะเจอ
ตายละอายเลย
คุณนึกสภาพถ้าเราอัดได้ปลานะ ยืน
หมุนติ้วอ่ะเรือ
ยืนยืนไม่ได้อ่ะ
ก็บัวเอาแล้วหรอ
อืม
ก็ก็บัวเอาไปแล้ว
ในบัวว่ามีตัวไหม
ลอง อาจจะมีก็ได้
เออ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไปโดนตรงไหนวะ ตีเองอะ
ติดลอกไว้เนี่ย
เออพันกันเละเลยเอกพูดถึงลงเรือมันก็ลำบากกันนะ
ต้องเรือใหญ่ๆ
อืม
แล้วมันมันมาอยู่กับ
เออ
คานกูได้ไงเนี่ย
เอ้ามันเข้าไปอยู่ข้างในเลยเหรอ
ไอเอิร์ธ
ฮะ มันคือยังไงไม่เข้าใจ เอ้าไอเอก ไอเหี้ย โอ้โห
ไม่เข้าไกด์กูเลย
โอ้ ไหน
นี่อยู่นี่คานอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันเฮ้ยมันเข้าไปได้ไงอะเอก
ลิเกที่ไหนเล่นวะ เอิร์ธติดนี่ ไอโดเนี่ย ยังไม่มีโดนจับเลย
อืม
น่าเอากันนะ
ปัญหาเราคือเรือนี่แหละ
ใช่
มันเสียทรงไงด้วย โห คลองคลองใหญ่มาก
มึงเลือกตีได้สองฝั่ง
อืมเฮ้ย เหมือนมีตัวตามมันอ่ะ
เนี่ย
ใช่ป่าวะ
นี่ไง
ไม่รู้อ่ะ เหมือนเหมือนมันจะตามเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเหยื่อไปแล้วมันอ่ะ ฝนลงเม็ด
เอาดี
ปล่อยปล่อย
เฮียไง
ฝนเดี๋ยวแล้วฝนลงกลางคลองเลย เฮ้ย ตกหนักด้วยว่ะเอก
ไปหลบไหนดีวะใต้ต้นไทร
ฮะ
ไม่อยากอยู่ใต้ต้นไม้
เออเราจะไปไหนกันดีเนี่ยตอนเนี้ย ฝนตกฝนตก โอ้ my god
ไม่ใช่ต้นไทรเว้ยมากอกน้ำแซนเหรอวะ
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมีต่อมีแซน
เออ ได้อยู่ โอเค เฮ้ยยามแรกยังไม่มีเลยตอนนี้ต้องมานั่งหลบฝนก่อนนะโอ้โห คนอื่นเขาตีกันง่ายเนาะเหวี่ยงกัดเหวี่ยงกัด กูว่าเขาก็ตัดต่อทั้งนั้นเนี่ยไอ้พวกที่ได้อะหุ่นฟ้าโห เริ่มเบาแล้วนะตอนแรกตกแรงอยู่ละอองมันน่าจะมาทางนู้นเราตกจากทางนู้นมา ทางเนี้ยนี่แดดค่อนข้างเยอะ
ตัวมัน ยังแรงอยู่นะ
แรงอยู่ไหม
เราแค่มาอยู่ตรงร่ม
หมานะจ๊ะหมา โอ้โหน่ากลัวเว้ย
เอิร์ธบูไอ้เหี้ย
หลบหมาอยู่เมื่อกี้ออกไงวะโอ้ยหลังกู โอ้ยหมวกกูโอ้โหประสบภัยของจริงว่ะเอกต้องลองลุ้น
แต่ถ้าฝนหยุดตกอาจจะดีก็ได้
อืม ถูกไหม
ขาทำอะไรมา
ขาทำอะไรมามึงทำอะไรกู ฮะ
ปลาเหี้ยอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไหนข้างหน้า
อยู่ในคุ้มเหรอ
กัดตุ้มปลาอะไรวะ ไอ้โดมันจะกัดกลางน้ำเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะ น่าลองนะ
ไอ้คอกเปล่าวะเอิร์ธ
ฮะ
ว่าเป็นในคอกแน่เลยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอ
เข้าไปดูแน่เลยนั่นน่ะ
แถวๆเนี้ยนะ
นู่นน่ะที่มันไล่นั่นน่ะเอิร์ธเข้าไปข้างในดิกูคอกว่ะ กูว่า
ข้างหน้าเราเนี่ยนะ
อืมนั่นน่ะ กูว่าเข้าไอโดอ่ะ ไม่ใช่นะ มันมองไม่เห็นนะ
อืม
ฝนตกมาตกถ้าตกถ้าไม่ตกอะเห็น
ใช่
ใช่ใช่เลยเจอเนี่ยสวนปาล์มที่เจอจระเข้
เนี่ยเหรอ
เออ
เขาล่องมาตกทางนี้ปะ
ใช่ใช่ ไปไปสวนปาล์มดีกว่า
เจอไทยเบลิ่มเลยทุกคน มึงว่า
น้ำดำจังเลย
มึงว่าใช่เหรอ
น้ำมันดำอยู่ใต้น้ำอะ
อืม
ตัวอะไรไล่กัดไอ้ปลาอยู่ใต้น้ำ
อืม อยู่แถวนี้แล้วมันเสียวๆไงไม่รู้อ่ะ มันเหมือนเรากำลังลุ้นกับอะไรสักอย่าง
ไม่มีหรอก
เฮ้ยเราจะไม่ได้ตัวมั่งเลยวะแถวนี้
ได้ใจเย็น
ตอนนี้ก็จอดอยู่ข้างตลิ่งแล้วนะครับทุกคนพักก่อนข้างตลิ่ง เงียบมากเลย
คิดว่าขากลับต้องโดนมาก
โอ้นี่มีรังแตนร่วง
คนจำตรงนี้นี่ไงรังอยู่ไงรังเลออะไรข้างบนหัวกูเนี่ย
ไหน
ลายล่างเลย
โอ้โหไอ้
แคปพอร์ต
อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะเฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัวเลยตอนนี้เวลาเที่ยงสี่สิบสามละเอก ครึ่งวันไปละ พักหน่อยนะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
ไปดูนั่นนะ
ใช่เหรอ
อืม ไปดู
ตีไม่ถึงด้วยแหละกูปรับไว้เบา ไม่มีปลาหลบอยู่ข้างในมั่งเลยเหรอวะเนี่ย เอกยัดเอิร์ธตาม
สวย โอ้ยเหี้ยล้วงอย่างลึก ล้วงลึกขนาดนั้นยังไม่มีอ่ะ
แสดงว่าไม่มีปลา
เออ เนี่ยลึกนะ
นึกดิ skipping มือเดียว ตีเป็นพันไม้แล้วเนี่ย เหงาชิบหายเลยเอก ฝนจะมาอีกแล้ว
อืม โอ้โหแล้วหลอดคลองเลย
เฮ้ยเอกเวิร์กนั่นน่าโดนว่ะ กลิ่นแม่งเหมือนสตอเลยว่ะแถวนี้ ตกไปตกมาฝนมาอีกแล้วโอ้ตกได้ทั้งวันวันนี้ลมก็แรงด้วย ว่าตกครั้งเนี้ยแม่งเอาหนักด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
เออลมแรง
ลมแรงด้วยโอ้โหลงเม็ดละโอ้ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่แล้วครับทุกคนใช่ไหมเอก
อืม
ดูก้อนดิมาเริ่มเทิมเลย
มามืดเลย
อือหือ
ทรงเนี่ยตกนานด้วย
ตกนานด้วยตรงนี้แล้วแบบ ปลายังไม่ได้เลยนะวันนี้แต่วันนี้มันเป็นวันอาถรรพ์อะไรวะเราไป
แม่งก้อนใหญ่จัดเลย
โอ้โห มาเป็นพวงอะชีพหายแล้ว ประสบภัยของจริง
ร่มก็ไม่ได้มา
เออโอ้โหเปียกเลยไปตากฝนด้วยคลิปนี้นี่แม่งทรหดจริงๆว่ะ อือหือไม่รู้มันจะตกเป็นชั่วโมงแน่ๆเลยอย่างเงี้ย ปลายังไม่มีเลยเนี่ย หนาวก็หนาว
เนี่ยกันฝน
เออยังไม่หยุดตกเลยป่าเนี่ย
อยู่ละ
กี่โมงแล้วเหรอสองโมงครึ่งแล้วตอนเนี้ยสองโมงสามแปด
สามโมงไป สว่างแล้ว
มาฝนเริ่มหยุดแล้วเรามีกำลังในการตกปลากันต่อ
สู้ต่อ
สู้ต่อ ไม่ยอมแพ้ดูดิเป็นไอน้ำออกมาเลยนะข้างๆสวยมากในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคลองนี้ก็ยังไม่ได้หมายยังไม่ได้ปลาเลยครับนั่งหลบฝนอยู่ตอนนี้กล้องผมอาจจะมัวๆเนี่ยนะทุกคนเพราะโดนฝนขากลับแล้วเนี่ยทางนี้ตอนกลับแล้วเมื่อกี้ฝนก็ตกกันอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
รูนี้น่าสนใจว่ะ
รูไหน เนี่ยเหรอ
อืม
ดินว่ะ
กินปะ
ดิน
คลองน้ำชาที่เขาว่าลาย เป็นต้องชิดซ้ายเมื่อได้เจอพวกกู ยังไม่ได้ปลาเลยเนี่ย
เหยื่อไม่พังเลยคิดดู
เหยื่อดีนะ
แม่งไม่โดนกัดเลยอะจะพังได้ไงไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เหงาจัดอะคลองตั้งใหญ่ปลาไปไหนวะ เหยื่อนี่ซื้อมานี่สมบูรณ์ไม่มีอะไรเสียหายเลย
อืม
รักษาเหยื่อได้
ดีจัดเลย
พวกเรานี่ดูแลเหยื่อกันอย่างดี
หน้าคุณเลือดินมะเนี่ย
เลอะดิจะไปเหลือเหรอ
เอาดี
เออ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยมองจากกล้องนี่เนี่ย เห็นนะ
ไม่เห็นเลยวะ
ไม่เห็นเหรอ
ไหนอ่ะ
หลังเนี้ย
มันจะสู้เราได้ไงวะฝน
เออ
เนี่ย
ยังคงหากันอย่างต่อเนื่องเลย ไม่มีให้ลุ้นเลยนะ
อืมตูมตาม
ตั้งแต่ตกมาตั้งแต่เช้านี่ยังไม่มีกัดเลยนะครับทุกคน เงียบจริงๆเลยนะ
ไม่เข้าพุ่ม
ไม่ใช่ตีไปตีมาตีเล่นๆกัดเฉย
ดีนะทั้งคลองมีแต่เรา
อืม ส่วนตัวส่วนตัว
อืม
ของไพเรต
ไปเวทจ้ะ
มุมนี้ก็น่าโดนนะเอก
นะ
เนี่ย
ไม่มีแม้แต่ปลาช่อนนะเอิร์ธ
อืม ปลามันไปไหนกันหมดงงจริง
ฮัลโหล ยัง กำลังพายกลับกำลังพายกลับตีอยู่เนี่ย เต็มลำเลย เต็มลำอ่ะ มันต้องรู้ว่ากี่ตัวเต็มลำพญาเค ปะ
มึงบอกแม่ว่าเต็มลำเลยไม่ใช่เหรอ
ก็แม่กูถามเต็มลำไหม
เออเต็มเลยในของเขิงเนี่ย
<laughs>
สักตูมนึงขอแน่น
อืม สัญญาจะไม่พลาด
ๆอืม
เอ๊ะเอาเรือลำนี้ไปลงทะเลทรายเมืองทองดีกว่าเอ๊ะทะเลสาบเมืองทอง
อ่ะคำลำนี้เหรอ
<laughs> เฮ้ยชะโดเดือดจริง
เออ
เมืองทองอ่ะ
ต้องต้องลำนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เก่าเก่าเก่าเนี่ยนะ
เอาอ่ะ
คนอื่นเขามีเครื่องมีอะไรเราพายเราไม่เหมือนใครไง
เขาจะด่าเราด้วยไอ้เหี้ยทำหมายกูแตก
และ เออ ใครได้ตัวกูตีแม่งหมดอะไรเงี้ยผมไม่พายตีให้หมายแตกอะ
เฮ้ยแต่กูดูมันกินง่ายมากเลย
คนอื่นเขาก็กินง่ายงั้นเนี่ยมึงดูดิคลองเนี่ยคนอื่นเขาก็กินง่ายงั้นเนี่ย
เฮ้ยของนี้กูเห็นแต่ jackie นะ
เหรอมันก็คลองเดียวกันนะ
อืม
แต่เรามาผิดวันหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
วันนี้ปลาปลามันมีมันหยุดของมันหรือเปล่าวันนี้มันพุธปลาอาจจะไม่กินเหยื่ออย่างเงี้ย
หยุดทำการ
เออ
ดูนี่เป็นลงบางเปรี้ยวดีกว่า
นะ
ว่าบางน้ำเปรี้ยวได้ลุ้นนุ้ย
เราก็รู้หวังอ่ะ
อืม
มาตรงนี้เราก็หวังเหมือนกัน
แต่เขาว่าชะโดเดือด
มาน้ำเปรี้ยวนะ
พี่ก็บอกว่าต้องมีเรือลง
นี่ไงเรามีเรือ แต่เรามาลงหมายนี้ซะแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยมาลงหมายนี้ซะแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยลงหมายนี้ซะแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
ช่างมันช่างมัน
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเรียบร้อยที่ไหน
ช่างมัน ไอ้สัตว์เสียทุกหมายกูไอ้เรื่องก็แว่นหัก
โอเคทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมครับพวกเรามาตกเล่นๆเฉยๆเดี๋ยวปลาก็ไม่กิน กลับบ้านมือเปล่าอีกแล้ว <laughs> เศร้าเลยเดี๋ยวเก็บของก่อนนะทุกคนนะ โอ้โห ไม่ขึ้นเลย โอ้ แป๊บนึงไอ้เหี้ยเต็มกางเกงเลยโอ้โห สงสารต้องเอาเรือลงแล้วมั้ง หรือว่ามึงจะรอพรุ่งนี้ให้มันแห้งก่อนดิน
แม่กลับไงอ่ะ
โอ้ย โหดูล้อแม่งแฉะจัดอ่ะ เฮ้ยปลาไม่ได้แล้วได้อะไรก็ไม่รู้เราเรือลงแล้ว โอ้โห ของข้าวพี่ ฮะ
มันก็ไม่ขึ้นแน่เลย
ผลจากความสำเร็จเอง
ไม่ได้ปลาปะเนี่ย
ไม่ได้เลยพี่
ไม่มีกัดเลย
เอกแล้วมึงดูขากูด้วย เอ้ย ทำยังไงเนี่ย
ไปล้างวัดมา
มาแล้วครับทุกคนผมว่ากับเอกก็ได้ทำการกู้เรือขึ้นมาแล้ว กู้รถขึ้นมาด้วยโคตรทรมานเลยเอกเลย
ตกปลาว่าท้อแล้วไอ้เหี้ยรถจมท้อกว่า
แม่งดีนะมีคนมาช่วยเรา โชคดีที่พวกพี่เขาเห็นพวกเรานะต้องขอบคุณเลยนะครับโอ้โหถ้าไม่ได้พวกพี่นี่
แล้วแล้วนะที่ตกปลาเนี่ยใจดีทุกคน เห็นใครมีปัญหาอะไรนิดหน่อยก็มาช่วยเหลือกัน
วันนี้ก็ไม่ได้ตัวเลยนะเราตามหากันตั้งแต่เช้าเนี่ยทุกคนหมายนี่สวยมากเลยมีทั้งแบบ ล่องน้ำตี skipping ตียัดซุ้มพายเรือไปวิวโคตรดีแต่ปลาไปไหนก็ไม่รู้นะ แบบเซ็งมาก ตั้งใจโคตรๆเลยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่แห้วนะครับ แต่ก็มันดีเหมือนกัน
โฟมก็ไม่ได้เอามา
โฟมไม่ได้มาไปได้มาจากร้านเจ๊ไงโฟมเนี่ยรังนี้เลยทุกคน
ขอเข้ามา
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจาก กลับบ้านแล้วเย็นแล้วนี่น้อง
จะมืดแล้ว
สโนเดินมารับแล้ว เป็นไงแห้ว
แห้วเหมือนเดิม
อี พี ที่แล้วมึงก็แห้ว
วันนี้ก็แห้วเหมือนเดิม
ก็แห้วคู่อะวันนี้ไม่มีใครได้เลยไม่มีกัดไม่มีลุ้นไม่มีอะไรเลยว่ะน่าเสียดายนะทุกคนแต่โชคยังดี ที่
ที่รถกูยังติด
ไม่ที่รถมันขึ้นได้สิ
<laughs>
ไอ้เชี่ยถ้าติดแล้วไม่มีใครไปช่วยนะ หลวงพ่อได้จีวรได้ซักกันน่ะทั้งวัดอ่ะ คลิปนี้ก็จบเลยแล้วกันง่ายๆสั้นๆนะครับทุกคนถ้าเกิดใครชื่นชอบก็ กดไลค์กดแชร์
คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไร
เอาไว้หมายหน้าจะทำให้เต็มที่นะครับวันนี้ก็ทำเต็มที่นะอย่างที่ทุกคนเห็นนะเป็นไงหมายสวยไหมล่ะมันก็สวยนะแต่มันไม่แค่ไม่มีตัวขัดแค่นั้นเอง โอเค บ๊ายบายครับจะเจอกันชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม